พระลีลาเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท องค์นี้มีประภามณฑล พระสวยคม เนื้อจัด สีออกน้ำตาลอ่อนๆ เนื้อเดียวกับพระศิวลีเลยนะคะ เนื้อผงน้ำมันเนี่ยเป็นเนื้อที่เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อกวย พิมพ์ลีลามีประภามณฑลองค์นี้เป็นพิมพ์ที่นิยมแล้วก็หายากมากนะคะ นานๆจะเจอสักองค์ พระลีลาบูชาเป็นเมตตาดีมาก ช่วยให้ค้าขายดี ร่ำรวยเงินทอง มีโชคลาภโภคทรัพย์ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แล้วก็ธุรกิจประสบความสำเร็จ พระลีลาองค์นี้สวยสมบูรณ์ สวยเดิมๆ และเป็นอีกหนึ่งพิมพ์ของหลวงพ่อกวยที่น่าใช้น่าบูชามากนะคะ พระล่วงโรจนาฤทธิ์วัดพระปฐมเจดีย์เนื้อหินแก้วสีหยก หลวงพ่อเต้าวัดเกาะวังไทรจังหวัดนครปฐม สร้างและปลุกเสกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หลวงพ่อเต้าท่านเป็นพระเกจิยุคเดียวกันกับหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง และท่านทั้งสามเป็นสหธรรมิกที่สนิทสนมกันมาก หลวงพ่อเต้าท่านเป็นศิษย์รูปหนึ่งที่หลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง ได้ถ่ายทอดวิชาให้ทั้งทางธรรมและวิทยาคมต่างๆ ไว้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุด และท่านมีศักดิ์เป็นหลานแท้ๆของหลวงพ่อแช่ม นอกจากหลวงพ่อเต๋คงทอง หลวงพ่อแดงวัดเขามาเดอิดแล้ว ก็มีหลวงพ่อเต้าที่ได้เรียนวิชาแล้วก็ได้รับการถ่ายทอดวิชาจากหลวงพ่อแช่มมาอย่างมากมาย และหลวงพ่อเต้าได้เข้าร่วมพิธีปลุกเสกในพิธีใหญ่ๆ หลายครั้งหลายวาระด้วยกัน พระล่วงโรจนฤทธิ์องค์นี้เนื้อหินแก้วสีหยกสวยมาก พระสวยสมบูรณ์ พร้อมกรอบเดิมๆจากวัด พุทธคุณเด่นทางด้านเมตตามหานิยม เมตตาค้าขายเจริญรุ่งเรือง แคล้วคลาดปลอดภัยดีมาก เป็นรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อเต้าที่ไม่ค่อยได้เจอนะคะ องค์นี้สวยมากค่ะ เหรียญหล่อพระประจำวันพิมพ์ปางนั่งอุ้มบาทนิยม จัดสร้างโดยท่านเจ้าคุณศรีสนยตินทโล วัดสุทัศน์เทพวราราม กรุงเทพมหานคร ปี สองสี่เก้าสาม เหรียญหล่อพระประจำวันพิมพ์ปางนั่งอุ้มบาท เป็นหนึ่งในพิมพ์ที่นิยมมากและหายากมากนะคะ พระองค์นี้ผิวสวย ผิวเดิมๆ หลังมีตะไบเก่าช่วยให้แท้ดูง่ายๆเลยค่ะ จะเป็นตะไบเก่าในยุคของปี สองสี่เก้าสาม เลยนะคะ จะเป็นตะไบเก่าโบราณค่ะ เนื้อทองเหลืองน้ำทองตามซอกๆ พระสวยดูง่าย หน้าตาชัดเจน หูตากระพริบ หล่อมาได้สวยคมชัดทุกสัดส่วน ขี้เบ้าดินหุ่นน้ำทองลอยตะไบ ช่วยให้แท้ดูง่ายสบายตามากค่ะ